เล่าเรื่องผี ตอนตีสอง ปอบในไร่อ้อย สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมแอดมินตีสอง ได้นำเอาเรื่องเล่าหลอนเกี่ยวกับปอบ มาเล่าถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ก่อนจะเข้าเรื่องรับฟัง ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ท่ามกลางท้องทุ่งอ้อยที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ไร่ของนายชาญ ผู้เป็นเจ้าของไร่อ้อยในหมู่บ้านเล็กๆบนที่ดินซึ่งสืบทอดกันมาหลายรุ่น ได้ว่าจ้างคนงานหลายสิบคนมาตัดอ้อยตามฤดูกาล หนึ่งในนั้นก็คือ สายและก็วัน คู่เพื่อนซี้ที่มักจะทำงานด้วยกันเสมอมา บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งคู่กำลังตัดอ้อยอยู่ในจุดที่ห่างไกลจากคน จู่ๆสายก็ฟันอ้อยพลาดไปกระทบกับวัตถุแปลกๆที่โผล่ขึ้นมาจากดิน พวกเขาหยุดมองกันชั่วครู่ สายใช้มือปัดดินออกจากวัตถุนั้น เผยให้เห็นเป็นหม้อดินโบราณที่มีลวดลายประหลาด สายกับวันก็รู้สึกถึงความน่ากลัว แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ลองเปิดดูสิ วันกระซิบกระตุ้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นเหมือนกัน สายเองก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ในความสงสัยก็ครอบงำ เขาก็ค่อยเปิดฝาหม้อออก ภายในมีซากกระดูกแห้งๆ และมีสิ่งของแปลกๆ ที่ดูเหมือนจะเป็นเครื่องรางหรือเครื่องสักการะ ขณะที่พวกเขากำลังพิจารณาสิ่งนั้น เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น พร้อมกับลมกระโชกแรง พายุฝนเริ่มตั้งเขา ทันใดนั้น สายก็พลาดทำหม้อโบราณตกลงพื้นและแตกเป็นเสี่ยงๆทันทีที่หม้อแตก เสียงหวีดร้องประหลาด ดังก้องไปทั่วทุ่งอ้อย ทั้งสองคนใจหายวาบ และรีบลุกขึ้นวิ่งหนีโดยไม่คิดชีวิต แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า หม้อโบราณใบนั้นคือสิ่งที่กักขังวิญญาณของปอบ อาถรรพ์ที่ถูกสาปเอาไว้ในไร่อ้อยมาตั้งแต่โบราณกาล เมื่อหม้อแตก ปอบที่ถูกจองจำจึงหลุดออกมาอาละวาด มันออกตามล่าเหยื่อทันทีที่หลุดจากพันธนาการ คืนนั้นในไร่อ้อย บรรยากาศเต็มไปด้วยความมืดมนและเงียบงัน แต่ความเงียบนั้น ไม่ได้นำมาซึ่งความสงบ เสียงลมพัดผ่านก่ออ้อยคล้ายๆกับเสียงกระซิบแผ่วเบา แต่ในความมืดนั้น กลับมีดวงตาคู่หนึ่ง ซึ่งส่องประกายราวกับสัตว์ร้าย สายกับวันกลับไปที่หมู่บ้านด้วยความตื่นกลัว ทว่า ปอบไม่ได้หยุดอยู่แค่ทุ่งอ้อย มันค่อยๆตามหาพวกเขา เพื่อล้างแค้นที่พวกเขาทำลายที่กักขังของมัน หลังจากคืนนั้น คนในหมู่บ้านเริ่มพบเห็นเหตุการณ์แปลกประหลาด บางคนเริ่มล้มป่วย บางคนได้ยินเสียงครวญครางกลางดึก และบางคนหายสาบสูญไปในทุ่งอ้อย ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ยกเว้นสายและวันที่รู้ดีว่า พวกเขาคือคนที่ปลดปล่อยปอบอาถรรพ์ออกมา ทั้งสองต้องหาทางหยุดยั้งมัน ก่อนที่หมู่บ้านจะถูกทำลายลงโดยสิ้นเชิง คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่าถึงตำนานปอบในไร่อ้อย ผู้ถูกสาปให้กินเนื้อคน และทางเดียวที่จะหยุดมันได้ก็คือ การหาวิธีสาปกลับไปอีกครั้ง ก่อนที่มันจะได้เหยื่อไปมากกว่านี้ การตามหาวิธีปราบปอบจึงเริ่มต้นขึ้น พร้อมกับการแข่งกับเวลาและชีวิตของชาวบ้าน ที่เริ่มสูญเสียและหายไปทีละคน หลังจากหม้อโบราณแตก และปอบอาละวาด หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ไม่เคยสงบสุขอีกเลย สายและวันไม่กล้าบอกใครว่าพวกเขาเป็นต้นเหตุของสิ่งชั่วร้ายที่หลุดออกมา ในทุกคืนพวกเขาถูกหลอกหลอนด้วยฝันร้าย ฝันถึงดวงตาแดงก่ำของปอบที่จ้องมองจากเงามืด ฝันถึงเสียงกระซิบที่ดังรอบตัว และกลิ่นเหม็นเน่าของเลือดและเนื้อเน่า คืนหนึ่ง ท่ามกลางลมหนาวที่พัดผ่านทุ่งอ้อย นายชาญเจ้าของไร่ เดินออกมาตรวจสอบทุ่งอ้อย หลังจากได้ยินข่าวลือแปลกๆจากคนงาน บางคนพูดถึงเสียงหวีดร้องตอนกลางคืน บางคนบอกว่าเห็นเงาดำผ่านไปในกออ้อย แต่นายชาญเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผี เขาถือไฟฉายและมีด เดินตรงเข้าไปในป่าในความมืดของทุ่งอ้อยที่เงียบสงัด ขณะที่นายชาญก้าวเข้าไปลึก เสียงใบอ้อยที่ถูกลมพัดเสียดสีกันดังก้องไปทั่ว บรรยากาศเริ่มหนาวเย็นและอึดอัดยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ไฟฉายในมือของเขากระพริบวูบวาบราวกับจะดับ ชาญรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ แต่เขายังเดินต่อไป ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงกรอบแกรบดังมาจากทางข้างหน้า เงาดำบางอย่างเคลื่อนไหว ผ่านกออ้อยไปอย่างรวดเร็ว ชาญหยุดชะงัก หัวใจเต้นแรง แต่เขายังยืนหยัดก้าวเข้าไปใกล้ขึ้น ใครนะ เขาตะโกนเงียบทันที มีเพียงเสียงลมพัดและอ้อยไหว ชาญรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆเขา เขาหันไปทางขวา เพียงเสี้ยววินาที เขาเห็นดวงตาที่แดงก่ำส่องแสงในความมืดราวกับสัตว์ป่าที่จ้องมองเหยื่อ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นตามมา มันเป็นเสียงหัวเราะที่เย็นเยือกและน่าขนลุกมาก ร่างนั้นโผล่ออกมาเต็มตา เป็นร่างของหญิงที่ซีดเผือด ผอมแห้งเหมือนกับศพที่เพิ่งฟื้นคืนชีวิต มือของมันมีเล็บยาวแหลมคม ชาญพยายามถอยหนี แต่มันก็พุ่งมาด้วยความเร็วเหนือธรรมชาติ อย่า ชาญร้องสุดเสียง แต่เสียงของเขาถูกกลืนหายไปกับลมเย็นที่โหมกระหน่ำ ตอนเช้า ร่างของนายชาญถูกพบอยู่กลางทุ่งอ้อย เนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยเล็บ และใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านรู้แน่นอนก็คือ หมู่บ้านนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป สายและวันยิ่งรู้สึกกดดันมากยิ่งขึ้น หลังจากได้ข่าวการตายของนายชาญ พวกเขาตัดสินใจไปปรึกษาหลวงปู่ดง พระผู้เฒ่าผู้มีวิชาอาคม ซึ่งเป็นที่พึ่งสุดท้ายของชาวบ้านที่สิ้นหวัง เจ้าสองคนไปทำอะไรมา หลวงปู่ดงถามเสียงเรียบแต่ดวงตาฉายแววรู้ได้ทัน ทั้งสองสารภาพเรื่องที่ไปทำหม้อโบราณแตก หลวงปู่ดงหลับตานิ่ง ก่อนจะพูดเบาๆนั่นมันคือหม้อกักขังปอบ วิญญาณร้ายที่เคยทำบาปมหันต์เมื่อหลายร้อยปีก่อน ข้ารู้ว่าวิญญาณนั้น กำลังตามล่าพวกเจ้า และมันจะไม่หยุด จนกว่าจะได้เลือดและเนื้อเพื่อตอบสนองความหิวกระหายของมัน แล้วพวกเราจะทำยังไงดีครับหลวงปู่ สายถามและเสียงสั่น มีทางเดียวเท่านั้น พวกเจ้าต้องหาทางนำมันกลับไปขังในหม้อใหม่ ก่อนที่มันจะกลืนกินทั้งหมู่บ้าน หลวงปู่ดงพูดพร้อมกับให้พวกเขาเตรียมตัวไปทำพิธีอันตรายที่จะต้องเผชิญหน้ากับปอบ หลังจากรับคำแนะนำจากหลวงปู่ดง สายและวัน ตัดสินใจเตรียมพิธีขังปอบใหม่ แม้ว่าพวกเขาจะรู้ดีว่า มันเป็นงานที่เสี่ยงตาย แต่พวกเขาไม่มีทางเลือก การตายปริศนาของนายชาญ ทำให้คนในหมู่บ้านเริ่มตื่นกลัว ทุกคนเริ่มตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นในทุ่งอ้อยนั้น ในคืนหนึ่งที่มืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ส่องผ่านเมฆหนาทึบ พวกเขาสองคน เดินกลับไปที่ไร่อ้อยพร้อมกับหม้อใหม่ที่หลวงปู่ดงมอบให้ และเครื่องรางป้องกันตัว เสียงลมพัดใบอ้อยไหวดังราวกับเสียงกระซิบ จากสิ่งที่ไม่อาจจะมองเห็นได้ สายหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงเมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าทุ่งอ้อย ที่เคยพบหม้อโบราณอยู่แห่งนั้น ทำไมเงียบขนาดนี้ วันพูดเบาๆ เสียงของเขาแหบแห้งเล่ากับพยายามไม่ให้ตัวเองกลัว สายไม่ได้ตอบเพราะเขารู้สึกเช่นเดียวกัน บรรยากาศชวนขนลุกนั้น ทำให้ทุกอย่างดูผิดปกติ พวกเขาหยุดเดินเมื่อมาถึงจุดที่หม้อโบราณถูกทำลาย ทันใดนั้น สายรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจับสายตาของเขาอยู่ เงาดำลางๆ ที่เคลื่อนไหวผ่านกออ้อย สายตาเบิกกว้าง พยายามมองให้ชัดเจน และสายตานั้นกลับหายไปในพริบตา เราต้องรีบทำพิธีสายพูดเบาๆแล้วหยิบหม้อใบใหม่ขึ้นมาจากพื้น พวกเขาเริ่มจัดเตรียมเครื่องรางตามที่หลวงปู่ดงบอกไว้ พวกเขาแอบหวังว่าทุกอย่างจะสำเร็จตามที่วางแผน แต่ทันทีที่พวกเขาเริ่มพิธี เสียงกระซิบแปลกๆดังขึ้นรอบตัว เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงลม แต่มันเป็นเสียงของบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเดินอยู่ใกล้ๆพวกเขา เสียงลากเท้าเบาๆ เสียงหายใจดังจากเงามืด สายพยายามตั้งสติ ขณะที่วันจับหม้อแน่นจนมือสั่น ได้ยินไหม มันมาแล้ว วันพูดเสียงสั่น เสียงนั้นเหมือนกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ สายหันไปมองรอบตัว แต่ไม่มีอะไรนอกจากก่ออ้อยที่มืดสนิท จู่ๆลมก็หยุดพัด บรรยากาศเงียบสงัด จนน่ากลัวมาก แต่ในความเงียบนั้น เสียงกรีดร้องแหลมเสียดหูมันดังก้องขึ้นมาจากทางด้านหลัง พวกเขาหันขวับ ไปเห็นเงาร่างของผู้หญิงซีดเผือด ผอมแห้ง มีดวงตาแดงก่ำจ้องมองมาจากเงามืด เธอคือปอบที่หลุดออกมาจากหม้อ รีบทำพิธีเดี๋ยวนี้ สายตะโกนลั่น แต่วันกลับตัวแข็งทื่อไปทั้งความกลัว เขาลุกไม่ขึ้นขณะที่ปอบค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เสียงกระดูกแตกดังกรอบแกรบทุกย่างก้าวของผีปอบ ปอบพุ่งเข้ามาใส่วันในพริบตา เล็บยาวแหลมของมัน ฟาดเข้าที่ตัววันอย่างแรงจนเขาล้มลงกับพื้น เลือดสาดกระจายเต็มทุ่งอ้อย สายตกตะลึง เขาหันไปมองเพื่อนที่ล้มลงไปกับพื้นโดยไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อ ปอบจ้องมองสายด้วยดวงตาแดงฉาน ปากมัน ยิ้มกว้างอย่างน่าขนลุก สายพยายามรวบรวมสติ ก่อนจะหยิบหม้อและเครื่องรางนั้นขึ้นมา แล้วเขาทำพิธีต่อแม้จะรู้ว่าปอบจ้องมองทุกการกระทำของเขา ในขณะที่เขากำลังสวดมนต์ บทสวดเริ่มดังขึ้นในความมืด เสียงของหลวงปู่ดงราวกับ กำลังจ้องมองมาจากที่ไกลออกไป ปอบร้องลั่นด้วยความโกรธ มันกระโจนใส่สาย แต่ทันใดนั้นแสงสว่างจากเครื่องราง ก็ส่องประกายเจิดจ้า ปอบถูกกระแทกกลับไปพร้อมกับเสียงที่กรีดร้องโหยหวน ทุ่งอ้อยกลับมาเงียบสงัดอีกครั้ง ร่างของปอบค่อยๆหายไปในเงามืด ทิ้งไว้เพียงความเงียบและกลิ่นเหม็นเน่าของเลือด สายหันไปมองวัน เขายังนอนแน่นิ่งอยู่ที่เดิม สายรู้ดีว่าความสยองขวัญครั้งนี้มันยังไม่จบ ทุ่งอ้อยที่เงียบสงัดยังคงความมืดมิด มีเพียงเสียงหอบหายใจของสายที่ดังแผ่วเบา หลังจากการปะทะกับผีปอบ เขายังคงรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แทรกซึมไปถึงกระดูก และความกลัวที่จับขั้วหัวใจ เขาหันไปมองร่างของวัน เพื่อนที่นอนจมกองเลือด ดวงตาของวันเปิดกว้างแต่ไร้ชีวิต สายรู้ว่ามันสายเกินไปที่จะช่วยเขา ขอโทษนะวัน สายพูดเบาๆด้วยเสียงสั่น สายพยายามตั้งสติ แม้ความหวาดกลัวจะก่อกินจิตใจ เขารู้ว่าปอบจะไม่ยอมแพ้จนกว่ามันจะกลืนกินทุกชีวิตในหมู่บ้าน แต่เขายังไม่อาจจะยอมแพ้เช่นเดียวกัน เสียงของหลวงปู่ดงก้องอยู่ในหัวของเขา หม้อใบใหม่จะต้องถูกใช้เพื่อกักขังวิญญาณปอบอีกครั้ง ถ้าทำเสร็จ วิญญาณก็จะกลับไปถูกพันธนาการ แต่ถ้าพลาด หมู่บ้านทั้งหมดจะต้องเผชิญหน้ากับความตายที่แสนสยอง สายหยิบหม้อใหม่ขึ้นมา และเริ่มสวดมนต์อีกครั้ง เสียงสวดของเขาดังก้องในทุ่งอ้อย ราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณ เขาหยิบเครื่องรางออกมาวางบนหม้อ และตั้งจิตแน่วแน่ พยายามเรียกวิญญาณปอบให้กลับเข้าสู่ที่กักขังเดิม แต่เสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้งรอบตัว ทันใดนั้น เงาดำของปอบก็ปรากฏขึ้นในความมืด มันเดินออกมาจากกออ้อย ใบหน้าซีด มันยิ้มอย่างเย้ยหยัน เล็บยาวแหลมของมันค่อยๆงอกยาวขึ้น มันจ้องมองสายด้วยดวงตาแดงฉาน เหมือนเสือที่พร้อมจะขย้ำเหยื่อ เจ้าจะหนีข้าไปไหนไม่ได้ เสียงของปอบเย็นเยือกและดังก้องในหัวของสาย ปอบพุ่งเข้าหาสายอย่างรวดเร็ว เขาตกใจและพยายามตั้งสติ แต่ร่างของมันเร็วเกินไป มันกระโจนใส่เขาเหมือนสัตว์ป่าที่ล่าเหยื่อ เสี้ยววินาทีนั้น สายรู้สึกถึงลมเย็นเฉียบที่แผ่ซ่านจากร่างของปอบ ขณะที่เล็บแหลมคมของมันเฉียดใกล้กับตัวเขา ทันใดนั้น แสงสว่างจ้าเปล่งออกมาจากหม้อ เครื่องรางที่หลวงปู่ดงมอบให้ได้ส่องประกายราวกับเปลวไฟ ปอบหยุดชะงัก ก่อนจะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เสียงกรีดร้องนั้นดังก้องไปทั่วท้องทุ่งอ้อย มันพยายามจะหลบหนี แต่กลับถูกดึงเข้าไปในหม้อใบใหม่ ราวกับว่ามีแรงลึกลับดึงดูดเข้าไป สายไม่ลังเลอีกต่อไป เขาเริ่มสวดมนต์ด้วยความมุ่งมั่น ปอบดิ้นรนสุดแรงแต่มันไม่สามารถต้านทานได้ ร่างของมันก็ค่อยถูกดูดเข้าไปในหม้อ วิญญาณร้ายที่เคยอาละวาดและกินคนมาหลายชั่วอายุคนกำลังจะกลับไปถูกกักขังอีกครั้ง เสียงกรีดร้องของมันก็ค่อยจางหายไป จนกระทั่งทุกอย่างกลับมาเงียบสงบ สายทรุดลงกับพื้นหัวใจเต้นระรัวเขามองหม้อในมือ รู้สึกถึงพลังอำนาจของมัน ที่กักขังปอบไว้อย่างแน่นหนา เขารู้ว่าตำนานปอบที่ไร่อ้อยจะจบลงที่นี่ แต่ความสูญเสียของเขา เพื่อนของเขาจะไม่มีวันหวนกลับมา เช้าวันต่อมา สายกลับไปหาหลวงปู่ดงพร้อมกับหม้อที่กักขังวิญญาณปอบ หลวงปู่รับหม้อไปด้วยความสงบแต่สายเห็นได้ชัดเจนว่าสายตาของหลวงปู่แฝงไปด้วยความเศร้า เจ้าทำได้ดีแล้วหลวงปู่พูดเบาๆ แต่วิญญาณเหล่านี้ไม่เคยถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง มันจะถูกกักขัง แต่ตราบใดที่ยังมีความโลภความอาฆาตในโลกนี้ วิญญาณร้ายจะยังคงรอคอยโอกาส ที่มันจะหลุดพ้นอีกครั้งหนึ่ง สายก้มหน้ารับฟัง เขารู้ดีว่าความสงบสุข อาจจะเป็นเพียงชั่วคราว แต่ครั้งนี้เขาได้ปกป้องหมู่บ้านไว้ และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของเขาในตอนนี้ ทุ่งอ้อยกลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้งแต่ความทรงจำเกี่ยวกับปอบ ยังคงหลอกหลอนผู้คนในหมู่บ้านตลอดไป เรื่องราวจบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สามารถคอมเมนต์จะให้กี่กะโหลกครับในเรื่องนี้บอกด้วยนะครับ